สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปนะครับสักสามนาทีให้ผู้ชมได้รับฟังนะครับ รับชมนะครับ นี่ก็จะเป็นสะพาน ทรัพย์พัฒนานะครับ ถนนทรัพย์พัฒนานี่นะครับ เนี่ยซูมเข้าไปนะครับ นี่ ครับก็จะเป็นสะพานตัวนี้ก็จะเป็นตัดออก หนามแดงได้นะครับ หนามแดงนะครับ ไปตรงไป เลี้ยวซ้ายนี่ก็จะไปออก สมุทรปราการได้นะครับ ไปออกลงแถวโรงพยาบาลเปาโลนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะไปทางแพร่กษานะครับ เนี่ยตัดไปแพร่กษาได้นะครับ นี่นะครับ ผ่านเทศบาลเมืองนะครับไปนะครับ ไปตัดออกแพร่กษาได้นะครับ นะครับ ผ่านตลาดทรัพย์พัฒนานะครับ ออกแพร่กษาได้นะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่เงียบสงบแล้วก็ ลมเย็นเย็นพี่น้องเอ้ยนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับเย็นดีนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ ซี เจ นะครับ ซี เจ Mall นะครับ เนี่ยข้างๆนี้นะครับ ก็จะมีร้านอาหารนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับ ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ว่าท่านใดที่นะครับ อยากขับรถ กินลมนะครับ ก็มาตรงนี้ได้นะครับ ก็สวยงามพระรามสี่เลยนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ เส้นถนนทรัพย์พัฒนานะครับ นี่นะครับ รถก็ขึ้นลงสะพานนะครับ ก็สวยงามกันทีเดียวนะไฟกลางคืนนะครับ นี่นะครับ เป็นเทศบาลเมืองปากน้ำสมุทรปราการนะครับ เป็นเอ่อ นี่ ก็มี นะครับ รูปในหลวงเรานะครับ กับพระราชินีนะครับ ท่าน องค์รอสิบนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ลมเย็นมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ ท่านใดที่อยากจะ ขับรถ กินลมหรือว่าปั่นจักรยานนะครับ ก็มาที่นี่ได้นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ นี่ ครับแต่ก็เป็น อีกมุมมุมหนึ่งนะครับ ในกรุงเทพในกทมนะครับ ที่ หลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้เห็นนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับว่ามันมีความสวยงามนะครับ ในค่ำคืนนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ ปื๊ดนี่ครับ นี่ยิ่งมุมนี้ยิ่งสวยงามมากๆเลยนะครับนี่ปื๊บ นะครับ เห็น ซุ้มสะพานนะครับ เนี่ยนะครับ อืมสวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ ทรงพระเจริญนะครับ เป็น รูปรอสิบกับพระราชินีนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากครับผม ยังไงยังไงนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาชมนะครับ ตรงนี้สวยงามมาก <coughs>